มาอีกแล้ว วันนี้มาแบบแดงแจ๋วแหววเลย <laughs> ใส่เสื้อแดงจะพาไปดูอะไรแดงๆ ไปปิดท้าย อ่า เชอรี่ รู้สึกว่า สีเขาบ่เปลี่ยนอะเปลี่ยนกับบ่หลาย เปลี่ยนแบบจังไดล่ะ เปลี่ยนแบบ นิดเดียวอะบ่ถึงกับว่าเปลี่ยนแบบฉ่ำดำ ปกติต้องแบบออกสีคล้ำๆเนาะ สีออกแบบคือจั่งเปลือกมังคุดอีหยังซี้มันจะออกรสแบบ หวานๆแซ่บๆจักหน่อยอะแต่ไปเบิ่งแล้วมัน มันก็มีเหลือก็คือรอดจากลมพายุรอดจากปากนกปากกา นกก็เริ่มทยอยบินกลับแล้ว เพราะว่าความหนาวมา ฝูงนกที่พากันอพยพมาช่วงช่วงอ่าเข้าซัมเมอร์ก็เริ่มอพยพกลับก็บ่รู้ว่ากลับไปไส <laughs> แต่เสียงนกเสียงกาตอนเช้าตอนแลงนี่คือจะแบบบินแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นแบบคือรู้เลยว่าคือการอพยพนะเพราะว่าแต่ละปีก็จะประมาณนี้ รอดจากพายุลมรอดจากปากนกปากกาก็ยังเหลือหลายอยู่แต่มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเชอรี่ลูกสีแดงๆที่เคย อ่า เฮ็ดเป็น อี พี อี พี <laughs> เชอรี่ต้นเดียว <laughs> เชอรี่ต้นเดียวลงได้เบิดปีประมาณเนี่ย ไปเบิ่งว่ามันเหลือหลายเหลือหน่อยหรือว่าสีมันฮอดไสแล้วก็ยังมีพอเหลืออยู่สำหรับคนที่ ชอบกินเนาะก็คือแบบส่ำนี้ก็กินได้แล้วอีหยังประมาณเนี่ย มื้อนี้พาไปเบิ่งว่ามันพอกินหรือบ่พอกินหรือจะจั่งใด ไปชมกันค่ะ อีกสักรอบ อีกสักรอบก่อนหมดฤดูกาล มาย้อมมาแย้ม มาย้อมมาแย้ม นี่คือส่วนที่เหลือ ส่วนที่เหลือจาก ปากนกปากกาแล้วก็แรงลมพายุที่พัดผ่าน <laughs> ยังมีเหลือยังมีเหลือ แต่ก็ไม่ไปไหนมาไหนเหมือนกัน เหมือนกันหมดเลย ทุกอย่างซับ หมดเลย มาพลีต้องมาพลีเบิ่ง ขึ้นต้นเบิ่งได้เด้อมื้อนี้ <laughs> ขึ้นต้นเบิ่งได้เด้อมื้อนี้ เขาบ่ไปไสมาไสแหมเขาบ่สุกเขาบ่อิหยังเลยอะเขาก็แดงคือเก่าอยู่ มันหนาว นี่คือส่วนที่เหลือนะยัง มัน มันออกส้มไหมหรือมันเป็นพันธุ์ส้มวะแต่ซุปีมันก็หวานอยู่เดะ กินมันก็คือโอเคอยู่จั่งซี้นะ แต่นี่เหมือนกับว่า คือจั่งใด <laughs> ผิดแปลกแหวกแนวประมาณไหนอันนี้ไม่ทราบ ปีนขึ้นมาข้างบนได้ไง ต้นนี้มันเหนียวนะ ต้นนี้น้อย แต่ว่าขึ้นได้นะ ถ้าได้ยินเสียงตุ๊บ คือตกนะ <laughs> ตกจากต้นเชอรี่ มันเป็น มันเป็นต้นไม้แบบเขาเอิ้นหยังน่ะ เนื้อ เนื้อหนาบ่ เขาเอิ้นหยัง เนื้อหนา เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งบ่ เขาเอิ้นแบบใด อันนี้คือส่วนที่เหลือนะ ส่วนที่เหลือที่มันหมดแล้ว ปีนี้ก็คงจะแค่นี้แหละ คิดว่านะ ทุกอย่างอัตโนมัติแล้ว หยุดชะงัก มัน มันบ่แดงไปกว่านี้แล้วแหม มันบ่ดำเลยอะ มันต้องออกสีดำคล้ำๆออกม่วงๆนะ มันจั่งสิพอดีอะ มันจั่งสิแบบพอกินอะ หรือแบบใด หรือแล้วแต่คนมักบ่ แต่ว่าซิมแล้วมันส้มอะ มันออกรสเปรี้ยว นี่คือส่วนที่เหลือค่ะ เหลือจากปากนกปากกา เหลือจากแรงลมพายุที่มันโชยไปตอนช่วง <coughs> เดือนสิงหาเนาะ ลมพายุแบบโอ้สุดยอดมากเลย นึกว่ามันจะอุ้มเฮียนอุ้มซานไปได้ ลมแรงมาก พายุลมแรง โอ้ยฝน ไม่ใช่แบบฝนรินๆน่ะ ฝนรินน่ะ มีมาหยอมมาแยมบ่ได้เป็นพวงเป็นพวงคือตอนแรกๆ เพราะว่าทั้งลมทั้งทุกอย่าง เอ่อ นกจิกกินแน่ ประมาณนี้ แต่นกก็เริ่มจะร่อยหรอละ บ่ค่อยเห็นนกมากินแล้ว นกก็เริ่มอพยพแล้ว อัปเดต อัปเดต ปีนี้น่าจะล่าสุดแล้วล่ะ สุดท้ายแล้วล่ะ อี พี สุดท้ายสำหรับต้นเชอรี่ <laughs> ต้นเดียวหลังบ้าน ต้นเดียวหลังบ้านก็ได้อ้างอยู่เด้ <laughs> ได้อ้าง <laughs> ได้อ้างอยู่เด้ ลูกเชอรี่นะ แนวมันบ่อึดบ่อยาก แค่คนบ่ได้อันนี้คือบ้านเฮาแหละ แนวใดที่มันอึดๆอยากๆ มันจั่งแซ่บ ประมาณนี้ เอาตกซะเนาะบัดนี้ลงได้ล่ะ อืม พันใบ เชอรี่พันใบ ถ้าคนบ่กินก็คือปล่อยให้นกคือว่าล่ะ ปล่อยให้นกให้กาเสียงธรรมชาติ เหลือเยอะอยู่เด้อ แต่ว่ามันไม่ มันไม่ถี่เนาะ มันห่าง <laughs> แต่รวมๆแล้วก็เหลือหลาย เหลือหลาย แต่สีนี่ไม่ไปไหนมาไหนเลย สีแดงจัดเลย ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้ในต่างแดน แอปเปิล เชอร์รี่ ลูกพรุน ลูกพลับ อีหยังประมาณนี้นะ เป็นผลไม้ที่บ่ปลูกก็เกิดประมาณนี้นะ <laughs> หมายความว่า อ่า แบบเขาเกิดตามธรรมชาติเขาก็มีอ่ะ บ่แม่นตามธรรมชาติหมายถึงว่า อ่า บ่ได้ดูแลรักษาหรือว่าบ่ได้ อ่า รัก บ่ได้เอาใจใส่อิหยังเขาก็สามารถ อ่า เจริญเติบโตด้วยตัวของเขาเองประมาณเนี้ย มันเป็นผลไม้ มันเป็นหมากไม้ของ ของโซนทางยุโรปเขา ก็บ่ บ่ต่างกันกับบ้านเราอะ มะยม มะเฟือง มะไฟอะแหละ ขึ้นแบบตามธรรมชาติ บ่ได้เอาใจใส่ บ่ได้ดูแล บ่ได้ บ่ได้รดน้ำรดหยังซี้ เขาก็ยังแบบมีหน่วยมีผลให้เราได้กินอิหยังอยู่ประมาณเนี้ย ก็คล้ายๆกันนะ ผลไม้ตามฤดูกาล โซนตะวันออก โซนตะวันตก ก็จะแตกต่างกันไป ก็จะประมาณนี้แหละ บ่อึดบ่อยากคือว่าแหละ แนวมันอึดๆ มันยังแซ่บ มันยังอยาก <laughs> อัปเดตค่ะ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายสำหรับปีนี้ สำหรับต้นเชอรี่หลังบ้าน